เขามาหาแม่เหรอ มาหาป้า แล้วเขามาหาใครอะ เสนาก็มีเหรอ
มาหาอะไรมามาหากินบะหมี่
บะหมี่ ฮะบะหมี่
ก็มากับมึงเนี่ย
เส้นใหญ่ไหม
แต่ดูเบลที่น่ะดูหน้าสิ ทำไมหน้าเป็นแบบนี้ มันแพ้ครีมเหรอ หรือมันแพ้อาหาร แพ้อากาศ แล้วมันแพ้อะไรอ่ะ
ใช่ฉันแพ้ดูสิฉันตกใจสักคิ้วยกเลย
ตกใจอะไร
แต่ฉันก็ ตกใจยา
มึงดิเดี๋ยว สอนสิงห์แล้วใครจะมาช่วยนางได้
เดี๋ยวมีคนมาช่วย
หม่อมฉันน่ะ กำลังให้ คนไปหามัน สายสอง ไปโดนอะไรมาเนี่ย
ช่วยผมฉันด้วยดูสิหมดเลย
ใครทำเจ้ามา
ก็นู่นไงเพคะอีหมาป่าตัวนั้นทำร้ายหม่อมฉันมาเพคะ
ไม่จริง ภาพที่กระหม่อมฉันเห็นพระนางต่างหากที่จะทำร้ายม้าขาวอย่าโกหกนะมันอีหน้าจอให้แตกเหลือเกิน
จัดการให้ อะไรเจาะอะไร
แน่นปักเลย
ไม่ต้องยุ่งมึงไม่ต้องยุ่งกับเขา
แม่ก่อนพี่จัดการให้
ไม่ใช่เรื่องมึง
มึงพูดพลาดมาได้ไงเนี่ย
ไปไปนั่งลง มงคล มงคลมาดูให้เปียกหน่อย มงคล มงคล ก๊อกก๊อกก๊อก มงคล
นน
ประตูให้หน่อย
นน ไอ้ตอนมึงเลี้ยวมาหน้าวัดมึงเห็นเปล่า
เห็นเห็นอะไร
ที่เลี้ยงกันเป็นคอนโดเลยอ่ะ มึงดูให้ดีนะเผื่อไอ้ตรงนั้นจะมีคนชื่อนายมงคลนะ มึงเรียกสุ่มสี่สุ่มห้าผายตามมึงกลับบ้านนะ
ไม่ใช่มงคลที่นี่
จะไปรู้ไหมล่ะโกรธล้อมวัดเลยนุ่น
กูเรียกมงคลอเนกลาภ
เออระบุนามสกุลด้วย
เออ ไปตามหลวงพ่อก่อนไป
ตามทำไม
ให้ให้ไปส่งตรงข้างหน้าวัดมั่ง ไม่กล้าไปเลย
ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องกลัว
เออ ได้ เออเออเออ เออเออเออ เออเออเออ
มีข้อจังหวะ
ใครอยู่นี่เอ้า เธอจะอยู่เธอจะอยู่ไหนเธออ่ะเธอไปทำอะไรตรงนั้น มาอยู่ด้วยกันตรงนี้อ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่นะออกไปนะไม่ใช่นะ เธอชื่อใครฉันฉันชื่อใคร เธอเป็นใครอ่ะกินข้าวยังตาข้าวในข้าวตาข้าวตอนไม่กินตอนฉันอิ่ม กินอะไรไม่รู้แต่ว่าอยากรู้เธอว่าชื่ออะไรนะ อ่าฉันชื่อฉันอยู่ที่นี่อ่ะแล้วเธออยู่ตรงไหนเธออยู่ตรงไหนเอาพูดมาพูดมาอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนั้นหรือ เออไม่มีใครทักกูเลย
ตอนนี้ชอบ
กูก็เรียกอยู่นั่นเดี๋ยวจะตามกูกลับบ้านจนได้อะ
ไปอยู่กับเขาไหม
เออ ไปถามเขาด้วย
เดี๋ยวเรียกก็เรียกบ่อยๆเข้าเดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม
มึงร้องอะไรมึงสงสารแม่ข้างหน้าเขาบ้างไหมเนี่ย
ทำไม
เขาไม่ได้โทรศัพท์อย่างมึงนะเขานั่งมองมึงเนี่ย เขางงอ่ะเมื่อมึงร้องเพลงเฮี้ย
แม่ไม่เคยเล่นแอปติ๊งตอง
ติ๊กต็อก
เออ อ๋อเธอ มา อ๋อไม่ใช่ที่จะอันนี้ผ่าน
เฮ้ยภาษาม้าดง
กู
ภาษาม้า
อ๋อ เอามาช่วยนะ
รอก่อนจะตายแล้ว
ได้มาหรือยังพานทอง
นี่
เฮ้ย
นี่
พานทอง
ใช่
จากเขาสามร้อยยอด
ไม่ใช่จ้า จากร้านทุกอย่างยี่สิบหน้าวัด โอ้ดึกแล้วแต่ว่ายังเปิดอยู่
แล้วมันจะใช้ได้เหรอ
ใช้ได้ไม่ต้องพูดละกระเทย
ไอ้ควายดิ
ใช้ได้ผลใช่ไหม
ได้
อ่ะถ้างั้นรีบจัดการเลยนี่เสด็จพี่สุภสิทธิ์พี่ชายของเรา
จะเถียงได้ไหมเนี่ย
นำพานทองไปลองเลือด
ถวายบังคมเพียงมาเข้าฟาบาท
เฮ้ย
อุ้ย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 วันนี้จับฟ้าไม่ทันเลยวันเนี้ย
ใครเนี่ยอุ้ยดูหูดิหูแหลมเปียวเลย
นี่ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆไว้
เฮ้ย ใจเย็นอะไร ใจเย็นอะไร
ไอ้ ไอ้นี่จะพูดให้ฟังนี่
ใครตัวอะไรเนี่ย
ตัวคน
เฮ้ย เอาสองสิงใครเนี่ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยคัน
นี่พระองค์คืออย่างนี้นะ
อุ้ย
เขาเป็นคนดี
คืออย่างนี้นะวะ
บ่าวกูบอกเขาเขาเป็นคนดีนะ
มึงไม่ต้องพูดได้ไหมกูเกลียดหน้ามึง
เฮ้ยหูมันเป็นอย่างเงี้ย
ทำอะไรก็
นี่
เออ
นี่พระองค์คือว่าผมฉันน่ะชื่อดำดงนี่นี่ไปเอามาจากเอา
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เอามานี่ ลองเลือดจากทรวงอกของเมียน้อยเนี่ยนุ่นน่ะ
ลอง
แล้วก็แล้วก็ได้มาปุ๊บก็ไป ลาดรถม้าตัวนั้นเดี๋ยวกลับมาเป็นคนเดิมอะ
เป็นคนเหมือนเริ่มได้เลยอ่ะ หน้าอย่างนี้ทำได้เหรอ
โอ้ย
ทำได้เนี่ยนะ
อืมไปเดี๋ยวนึเดี๋ยวไม่เดี๋ยวทำให้ไปอยู่ตรงนู้นไป
ก็รีบทำสิ
มือไม้เท้าเธอไวนะเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงไหม ใจนี่ นี่นี่ตายเป็นไว้
มึงนี่เดี๋ยวค้ำคอแม่มเลยเนี่ย
โอ้ย ยังไงเพคะ ตัวอะไรวะเนี่ย
ตกใจมึงไม่น่าตกใจมึงไม่น่าตกใจกูหรอกค่ะ
ทำไม
แม่ทำเป็นตะบัดตะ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 ตบซะตบซะ
ถามจริงอ่ะ
โอ้
ไม่
นี่หูมึงจริงปะเนี่ย ให้เอว เหมือนเอวเลยรูปร่างเนี่ย
เอากูสวยอ่ะ ผู้หญิงคนนี้คือแสงโสมตัวปลอม
เออแล้วตัว
อะไร
จริงเหรอ
จริงอ่ะ
ตัวจริงอยู่แถวเนี้ย
อย่าไปเชื่อนะไหมคะ
หยุดพูด มึงพูดเยอะแต่มึงพูดเยอะเดี๋ยวตัวฟาดซะลงไปข้างล่างไปเดี๋ยว
เฮ้ย
เจ้าพี่
เดี๋ยวถีบล่วงเลย
โอ้โห เก่งจังเลยนะแหม ตัวเท่าลูกหมาเนี่ย
อุ้ยอุ้ยดงมันว่ามึงตัวเท่าลูกหมา
โอ้โห
โอ้
ว่าแรง
เอาแล้วขึ้นแล้ว
รูปร่างกับปลา
เอาแล้วเอาแล้วเอา
แล้วว่าสัตว์ประหลาดเป็นหมาด้วย
มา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 เอาเด็กเอาเด็ก
มึงเนี่ยมึงเนี่ย
เอาเด็ก
โอ้
และส่วนสูงเท่ากันเด้เลย
มึงเนี่ยนะ
ทำไม
กูเตะตัดขามึงเนี่ยล่วง ล่วงรูปร่างแหมใหญ่กว่าหมาพุดเดิ้ลหน่อยนึงอะ
กูหรือมึง
เฮ้ย อย่าว่ามันว่ากูเจ็บแทนมึงว่ะ
ไม่ต้องกู
มึงเห็นไหมนะเขาตกใจนะ
เจ้าพี่
กูเคลียร์กูเคลียร์ได้ในตัวเท่านี้กูเอาอยู่
เออ ตกใจ
แต่เดี๋ยวกูฟาดด้วยพานซะไม่ใช่เลย
ทำไม
พระพี่นาง
ใครเธอเป็นใครฉันไม่รู้จัก
มองหน้าของฉันดีว่าฉันใครจะได้ไหม
นะ
ใครแกเป็นใครฉันจะไปรู้จักแกได้ยังไงรูปร่างก็ปลาลักอย่างนี้ อ๋อ
โอ้โห
แม่งแอน
อ๋อฟาดเหรอเอาสิเอาสิเอาสิมันสิ
แอนรับดิ
โอ้โห
องค์หญิง
เอ้ย
มึงเข้ามั่วเลยเฮ้ย
ไม่ต้องห้ามเขา
แม่งเอ้ยเห็นไม่ได้ว่าบึกบัก
เออแล้ว
บึงไง
เดี๋ยวเก็บไม่อยู่
นี่เธอเป็นใคร
พระพี่นางในเมื่อพระพี่นางจำไม่ได้ฉันจะบอกให้รู้
ทำไม
คนที่อยู่ตรงหน้าพระพี่นางอยู่ตอนนี้หม่อมฉันก็คือ
ใครจ๊ะ
แสงโสมไงเพคะจำได้ไหม
เฮ้ย
ลีลาเนี่ยเยอะเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาเน่เนี่ย
กูไม่ใช่โชกุนนะมึงทำกูเบาๆดิ
มึงบอกว่ามึงเป็นแสงโสมอะ
อ้าว
แสงโสมอะกูฆ่ามันตายไปตั้งนานแล้ว
ต่อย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 บ้านมึงนี่ต่อย
รู้ไหม
เฮ้ย
บ้าน
เจ้าพี่อย่าไปเชื่อนะไหมคะหม่อมฉันเป็นแสงโสมตัวจริงนะคะ
มึงเล่นกับเขาเบาๆหน่อย มึงรู้ไหมนะขนาดผัวมันเองน่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ยังกระดูกขาแตกอ่ะ จริง
มันทำตัวมันเอง
ๆไม่ได้ทำอะไรนะมันนอนพลิกไงแล้วนมหล่นมาใส่
มึงนี่เลวมากเลยนะ
สารเลว ไอ้ชั่ว
นี่
พระพี่นางในเมื่อวันนั้นพระพี่นางจะฆ่าหม่อมฉันหม่อมฉันแสงโสมจะฆ่าพี่นางด้วยมือของฉันเองเลิกเลยทุกคนไม่เห็นไหม
เอาเลือดมาด้วยนะ
แสงโสม ดำดง สอนสิงห์ได้เรื่องไหมเนี่ย แสงโสม
ไปเร็วๆเข้า
นี่กูได้แต่งงานแน่นอนเลิก
ไปเร็วๆเข้าเขารออยู่
อ้าวเฮ้ย
อีดง
เมื่อกี้เสียงใครเป็นอะไร แล้วเลือดหกหมดแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวไปเอาใหม่
ทำไมซุ่มซ่ามกับหูหลุดแล้วนั่นโอ้โห
เลือดใครเฮ้ย
เอาเลือดอะไรมา
คน
เฮ้ยจะหายไหมเนี่ย อารยา เป็นไงบ้างเนี่ย สอนสิงห์แน่ใจว่ารักษาหายแน่
กระบอกฉันก็
โอ้ เฮ้ยไม่ต้องลำแล้วไปอดอยากลำที่ไหนมา
โอ้ ไม่ได้ลำเลย
เดี๋ยวถ้าไม่หายนะ สั่งตัดหัว แหม ไปบ้าลำที่ไหนมาเนี่ย